สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ คอมเมนต์อาเซียนนะครับ เมื่อทีมชาติชุดซีเกมของประเทศกัมพูชา ได้มาเข้าแคมป์ฝึกซ้อม สิบหก วัน ที่เกาะสมุยประเทศไทย โดยฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาละครับ ลองไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ที่หนึ่ง เราล้าหลังเล็กหน่อย เพราะเรามีสงคราม แต่เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด ราชอาณาจักรกัมพูชา คนนี้มาจากกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่สอง พยายามอย่างดีที่สุดของคุณชายหนุ่ม คนนี้ก็มาจากกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ที่สาม ทีมที่ชนะคือกัมพูชา คนนี้เป็นคนกัมพูชาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ต่อว่าเชียร์เวียดนาม คอมเมนต์ที่สี่ ฟุตบอลกัมพูชากำลังเพิ่มขึ้นในขณะนี้ มันยากที่จะเอาชนะพวกเขาด้วยสกอร์ที่สูงเหมือนวันก่อนๆ คนนี้แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ราชาแห่งการกลุยทาง คนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ เพราะเขาใช้ภาษาเวียดนามในการพิมพ์ คอมเมนต์ที่หก ราชาแห่งอุษาคเนย์ คนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ เขาใช้ภาษาเวียดนามในการสื่อสารอีกนะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ด ดงรักบอลซีเกมเวียดนาม คนนี้ก็เป็นคนเวียดนามนะครับ เขาใช้ภาษาเวียดนาม แต่แอดมินไม่แน่ใจว่าคำว่าดงรักบ่อนคืออะไรนะครับ ใครพอรู้ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ที่แปด นี่คือสนามซ้อมของเวียดนามเหรอ คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ เขามาถามด้วยความสงสัยว่าที่นี่คือเวียดนามหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ที่นี่คือเกาะสมุยประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ที่เก้า สนามดีๆในเมืองไทย ขอบคุณครับ คนนี้มาจากประเทศกัมพูชานะครับ ที่เข้ามาขอบคุณประเทศไทยที่ให้สนามดีๆในการซ้อมกับทีมชาติของพวกเขานะครับ คอมเมนต์ที่สิบ มาเลยกัมพูชา โชว์ความแซ่บ คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ เหมือนเขาจะท้าทายให้กัมพูชา เข้ามาชิงชัยกับอินโดนีเซียประเทศของเขานะครับ คอมเมนต์ที่สิบเอ็ด กัมพูชาคว้าแชมป์ คนนี้ไม่ต้องบอกว่ามาจากประเทศไหนนะครับ ก็น่าจะเป็นคนกัมพูชานะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับบางคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ที่แอดมินคัดมาให้ฟังนะครับ เมื่อเห็นทีมชาติกัมพูชาชุดซีเกม มาซ้อมที่เกาะสมุยประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆ ก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและบ๊ายบาย <laughs>